กินลูกกินกินกินเร็ว จะกินข้าวหรือจะกินอาหารเม็ด เออ <laughs> มากินข้าวไม่ต้องไปสนใจนก กินเลยลูกอาหารเม็ดก็มีเนี่ยอาหารเม็ดอร่อยอร่อยเลยเร็วอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ เร็วๆกิน ทองคำ งั้นแม่ไปนะหนูกินให้อิ่มนะลูกนะ เดี๋ยวกินเยอะๆนะ หิวหิวโอ้หิวจังเลยวันหนึ่งได้กินมื้อเดียวหิวมาก แม่ไปนะ